เอาทักทายสวัสดีเด้อ พอกับບ່າວຕຸ້ມລານ City มื้อนี้เฮาสิไปเที่ยว ถ้ำน้ำลอดหรือว่าภูผาสุกเนาะ มานำกันทั้งเบิดสองคันพี่น้องแหมคันคันทางหน้าก็แม่น ทีมงานบ่เฮาเองเนาะ ทางหลังก็แม่นเนาะ ไปจะได้สิรีวิวไปเท่าเล็กเท่าน้อยเนาะ ภูผาสุกสถานที่ตั้งอยู่ เมืองสาละวันและแขวงสาละวันเนาะพี่น้อง เออ นี่ถือว่าทางเขาถ้ำน้ำลอดเนาะแต่ทางย่างเข้าไปหาภูผาสุกหรือว่าถ้ำน้ำลอดนี่ประมาณเก้ากิโลพี่น้อง เก้ากิโลทางสิง่ายๆแนวนี้เลยเนาะ นี่ทำหลายบอลให้เล่นให้เที่ยวชมเนาะทำเออ นี่คอยไปขี่ไงพี่น้องเลย เออเอา ฮอดภูผาสุกแล้ว หรือว่าฮอดถ้ำน้ำลอดแล้ว สถานที่บ่าวตุ้มลาน City สิ ถ่ายบรรยากาศอ่าภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้รับชมแบบงามๆเนาะถูกใจเลยมาเลย อ่าฮอดแล้วฮอดแล้วพี่น้อง อุทยานภูผาสุกเออ รถรถรถใหญ่ยังขึ้นเทิงไดคือเก่าเหรอ เออ ทางบ่มีวันเพศดิ เออโอเค ไป ไปกันพี่น้อง จวดจวดสวดสวดเลยพี่น้อง พี่น้องปกปลาย นี่อุทยานภูผาสุก จักหน่อยสีมั่งมั่งโง่มาทางนี้ผ้า ขึ้นไปทำเนาะ ตอนนี้ไปบอลบอลพักซะก่อน อ่าฮอดแล้วฮอดแล้ว อยู่ในเป็นส่วนส่วนหนึ่งเนาะอยู่ด้านลุ่ม ด้านลุ่มทำพูดทำพี่น้อง ทำทำทำทางนี้ก็มี มีเบิด ทำ ทำน้ำลอดทำอะไร เนาะ โอ้มีฮอดสไลเดอร์ น้ำเย็นได้พี่น้อง โอ้บ่พัฒนาจักดี